หลายๆคนนะคะที่อยู่ทางโซนไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้นะคะ อาจารย์เชื่อว่าทุกๆภาคนะคะ ก็ล้วนแต่มีของรักษา ส่วนใหญ่ของรักษาเนี่ยจะอยู่กับอยู่กับเราจากการสืบทางสายเลือดนะคะ ของรักษาจะสืบทางสายเลือด จากทางรุ่นปู่รุ่นย่ามารุ่นพ่อรุ่นแม่ จากรุ่นเทียดมารุ่นทวดอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้น เรื่องของรักษา ถามว่าสำคัญไหม สำคัญนะ เพราะว่าด้วยบางทีของรักษาเนี่ยจะเป็นอะไรที่อยู่เบื้องหลังของเรา คนตายส่งผลถึงคนเป็นนะ ดังนั้นของรักษาเนี่ยก็ถือว่าในส่วนที่เป็นทางด้านของโลกวิญญาณ ที่ส่งผลถึงคนในภพปัจจุบันหรือว่าในโลกในภพของมนุษย์อยู่นะคะ ดังนั้นถ้าหากเราดูแลของรักษาผีปู่ย่าบรรพบุรุษของเราให้ดี บรรพชนที่ท่านดูแลเรานะคะ วางรากฐานความมั่นคงให้กับเรามาเนี่ย ถ้าหากเรานะคะ บางคนบอก เอ้ย เราไม่มีของรักษาทำไง เราก็แผ่บุญให้แก่บรรพชนได้ เราก็แผ่บุญให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านประจำเมืองประจำตระกูลของเราได้นะคะ ดังนั้นก็ให้ทุกคนนะคะ ทำบุญอะไรก็ตาม อย่าลืมนึกถึงของรักษานะคะ บรรพชนผีปู่ย่า หรือว่าผู้มีฤทธิ์ประจำตระกูลนี้นะคะ ที่เคยปกปักรักษาตระกูลนี้ คือที่เราไม่รู้หรอก แต่เราอยากขอโน้มให้ท่าน และขอให้ท่านเนี่ยโปรดช่วยเหลือเรานะคะ ให้เราเนี่ยสำเร็จทุกประการ ให้เราพ้นจากความทุกข์ พ้นจากความโศก พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้นจากความเจ็บความจน อ่ะ ลองอธิษฐานดูนะคะ